จดหมายรักจากตั้ว ศรัณยูถึงเปิ้ลหัทยา ตราตรึงใจ รักษาคำมั่นไว้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มาเปิดจดหมายรักจากตั้ว ศรัณยูครับเขียนจากใจถึงเปิ้ลหัทยาภรรยาสุดที่รัก จดหมายเมื่อปีพ.ศ. 2537 ครับ เขียนความในใจหลังเข้าพิธีมงคลสมรสจวบจนนิรันดร์กาลไม่มีวันที่ฉันจะลืมรักเธอ เป็นการจากลาที่สร้างความเสียใจให้กับวงการบันเทิงเป็นอย่างมากครับสำหรับตั้ว ศรัณยูวงษ์กระจ่าง นักแสดงและผู้กำกับชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ในวัย 59 ปี ตลอดชีวิตการทำงานของตั้วนะครับได้สร้างผลงานไว้มากกว่า 100 เรื่อง สร้างความสุขให้กับแฟนๆและสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนๆมาโดยตลอด โดยภายนอกของตั้ว ศรัณยูนะครับดูเป็นคนสุขุมนุ่มลึกไม่ค่อยมีใครได้เห็นมุมหวานๆโรแมนติกสักเท่าไหร่ ล่าสุดนั้นครับเผยจดหมายรักจากตั้วที่เขียนให้เปิ้ลหัทยาภรรยาสุดที่รักเป็นจดหมายที่เขียนหลังที่ทั้งคู่นะครับเข้าพิธีมงคลสมรสเมื่อปีพ.ศ. 2537 หรือเมื่อ 26 ปีที่แล้วนั่นเองจดหมายนั้นครับเขียนด้วยลายมือของตั้ว ศรัณยูโดยได้ระบุใจความครับว่าเปิ้ลนานเหลือเกินกว่าชีวิตฉันจะเดินมาเจอเธอในวันนี้ แม้เวลาจะเดินหนีไปอีกเป็นแสนนาน จวบจนนิรันดร์กาล ก็ไม่มีวันที่ฉันจะลืมรักเธอ รักเธอที่สุดพี่ตัว 11 มีนาคม 2537 เวลาเที่ยงคืน 25 นาทีนับเป็นอีกมุมหนึ่งในตัวของตั้ว ศรัณยูครับที่หลายคนนั้นอาจไม่เคยได้เห็น แม้จะเป็นจดหมายสั้นๆครับแต่ภาษาสละสะสวยเขียนออกมาจากใจผู้ชายคนหนึ่งครับถึงผู้หญิงอันเป็นที่รัก และตัวเองครับก็ได้รักษาคำมั่นว่าจะไม่มีวันที่จะลืมรักเธอ จวบจนนิรันดร์กาลเอาไว้ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ